คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ชื่อของชาบี อลอนโซ เทรนเนอร์คนหนุ่มไฟแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซนสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาจะกลายมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาสานงานกุมบังเหียนลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากเจอร์เกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่ประกาศอำลาแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ หากถามบรรดาสาวกหงส์แดงทั่วโลก ถึงคนที่จะเข้ามาสานงานต่อจากคล็อปนั้น อลอนโซ ซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลในระหว่างปี 2004 ถึง 2009 และอยู่ในชุดแชมป์ยุโรปปี 2005 จะต้องเป็นผู้จัดการทีมคนแรก ๆ ที่พวกเขาต้องการอย่างแน่นอน ปัจจุบันอลอนโซกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมเลเวอร์คูเซน โดยพาทีมไร้พ่าย 31 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และขอแค่อีกหนึ่งเกม พวกเขาก็จะทาบสถิติเป็นสโมสรระดับบุนเดสลีกาที่ไม่แพ้ใครติดต่อกันมากที่สุดตลอดกาล ส่วนผลงานในลีกก็ยังพาพลพรรคห้างขายยานำเป็นจ่าฝูงเหนือแชมป์เก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกถึง 5 คะแนน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรเดียวที่จับตามองอลอนโซ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโค้ชยุคใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรป โดยอดีตทีมเก่าของเจ้าตัวอย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นต่างก็อยากได้เจ้าตัวไปร่วมงานด้วยเช่นกัน อลอนโซยังถือสัญญากับเลเวอร์คูเซนอีก 2 ปีครึ่ง แต่มีรายงานจากสื่อหลายแห่งระบุว่า บอร์ดบริหารห้างขายยาไม่ขัดขวาง หากเทรนเนอร์วัย 42 ปี จะย้ายไปทำงานกับสโมสรที่ใหญ่กว่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูล มาดริด และบาเยิร์นในสมัยที่ยังโลดแล่นเป็นนักฟุตบอล อลอนโซถือเป็นหนึ่งในสุดยอดมิดฟิลด์ตัวกลางของทีมชาติสเปน และเคยประสบความสำเร็จมากมาย รวมทั้งยังได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมชื่อดังมาแล้วหลายราย อาทิ ราฟาเอล เบนิเดส โชเซ่ มูรินโญ่ คาร์โล อันเชลอตติ และเป๊ป กวาดิโอลา สไตล์การคุมทีมของอลอนโซมักจะใช้ระบบ 4-3-3 เป็นหลัก โดยเน้นให้ลูกทีมครอบครองบอลเพื่อสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนหลัง และผ่านบอลกระจายไปทั่วสนาม รวมถึงใช้การโจมตีแบบฉับพลันทันทีที่คู่แข่งเปิดช่องว่าง ขณะที่เกมรับก็ยังเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและเหนียวแน่น ส่วนบทบาทนอกสนาม อลอนโซเป็นกุนซือที่มีความเป็นมิตรกับทุกคน สุภาพและจริงใจกับลูกทีมเสมอ ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้รับการยอมรับอย่างมากจากทุกคนในสโมสรเลเวอร์คูเซน ซึ่งความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมภายในทีมนั้น ส่งผลให้พลพรรคห้างขายยากลายเป็นทีมที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ สถานการณ์ตอนนี้บาเยิร์นยังมีโทมัส ทูเคิลคุมทีมอยู่ขณะที่อันเชลอตติก็เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับมาดริดไปถึงปี 2026 ซึ่งเหลือเพียงลิเวอร์พูลที่ตำแหน่งของคล็อปกำลังจะว่างลง และเมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมด ไม่มีใครเหมาะสมที่จะเข้ามาสานต่อลิเวอร์พูลเวอร์ชัน 2.0 ไปมากกว่าอลอนโซอีกแล้ว